เห็นเสื้อแล้วคงไม่ต้องอธิบายมากครับ วันนี้ก็มารับใช้ที่บ้านคุณพ่อนะครับผม วงตีป๋าลั่นแบนด์นะครับผม ก็จบไปนะเป็นงานเพลงของน้าแอดคาราบาวนะครับ ก็พูดถึงเขาเรียกว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวความหมายคือว่าชนะอะไรก็ได้นะครับผมที่สำคัญนะฮะใจของเรานี่สำคัญที่สุดนะครับผมทำอะไรต้องชนะ ใจตัวเองให้ได้เลยนะครับผมผมแพ้ตลอดนะฮะ พอเจอคนน่ารักน่ารักไม่ได้เลยนะฮะ แต่จริงๆแล้วคนสวยคนน่ารักนี่ไม่อยู่ในสายตาอยู่ในสายตาผมหรอก
ทำไมครับ
อยู่ในใจหมดแล้ว
อุ้ย ตลอดอะแก
จริงดิ
โอ้โหไม่ได้เลยนะ
ครับผมนิดหนึ่งนะครับ
อ๋อไม่ได้เลยนะ
ช่วงนี้ช่วงนี้ มันแรงไง
เหรอ
มันแรง
เชื่อไหมเนี่ย
ครับผมก็อย่าลืมนะครับว่างจากภารกิจการงานก็แวะเวียนมาได้ที่ตลาดบ้านคุณพ่อนะครับผมเป็น
ครับ
สวนอาหารที่แบบโอเพนแล้วก็สบายๆชิลๆนะครับผม
นะครับไม่ไหวก็เมาแล้วโดดน้ำไปเลยนะครับ
เออ ใช่ฮะ
อ๋อแล้ว
ครับผมของแห้งถึงก็หัวถึงก็หัวแตกกับมึง ฟังงานเพลงของพี่ปูสักเพลงครับผมงานเพลงนี้ เข้ากับชีวิตผมเลยนะครับผมลองฟังดูครับ